สวัสดีค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ลูกค้าขอคำปรึกษาเรื่องการดูแลทุเรียนค่ะ เมื่อ 2 ปีก่อนลูกค้าเคยให้เข้าไปดูแล้วรอบนึงค่ะ และตอนนี้ได้นำต้นทุเรียนมาปลูกใหม่ได้ประมาณ 1 เดือน เรากำลังจะเดินทางเข้าไปที่แปลงของลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าเคยมาดูสวนของเราตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ ที่ปลูกไปลูกค้าลองปลูกเองหลายครั้งแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยรอบนี้ต้องการให้เรามาดูให้อีกค่ะ พอถึงบ้านลูกค้าแล้วก็เดินทางขึ้นรถของลูกค้าไปที่แปลงของลูกค้าแปลงปลูกใหม่แปลงนี้ค่ะปลูกได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะ ก็พบมีปัญหาหลากหลายอาการนะคะ ก็แนะนำวิธีการแก้ไขตามอาการค่ะ เราได้แนะนำเรื่องการใส่ปุ๋ยการดูแลการฉีดยาของทุเรียนค่ะ อันนี้ปลูกประมาณ 1 เดือนนะคะ เริ่มมียอดปลีออกมาแล้วค่ะ ช่วงแรกแนะนำให้งดปุ๋ยทางดินก่อนนะคะ แนะนำยาป้องกันราและโรคแมลงทางใบค่ะ นี่เป็นสวนข้างบ้านอีกสวนหนึ่งของลูกค้านะคะ ร่มรื่นมากค่ะ อันนี้เริ่มปลูกใหม่นะคะ มาลงใหม่ค่ะ นี่ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆที่ไว้วางใจเราทั้งสองคนให้เป็นที่ปรึกษาการดูแลทุเรียนนะคะ นี่คือกุหลาบของลูกค้ากำลังงามเลยจ้า ซื้อมาใหม่ๆ เดี๋ยวก็จะต้องไปจัดบ้างจ้า